สบายดีป่าลุง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันคือเก่าป่าลุงกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา เฮ็ดหยังน้องมวยมื้อนี้
สบายดีป่าลุง ย้ายบ่อนน้องวาคิมป่าลุง
จะได้ก็ขออนุญาตนำป่าลุงเอ้ย มื้อนี้บ่าวขวัญก็บ่ได้ไปหาคลิปอยู่ไสเนาะ เพราะว่าน้องมวยเพิ่นยาก เพิ่นสิย้ายบ่อนย้ายที่ป่าลุงเอ้ย แต่ก่อนบ่าวขวัญก็พากันมานอนอยู่พี้แหละป่าลุง เพราะน้องวาคิมเพิ่นยังน้อยเนาะ แบบว่า มันก็กว้างดี แล้วเฮาก็สิยับมานอนอยู่บ่อนเก่าเฮาป่าลุงเอ้ย
แต่ว่าเฮาก็ยับพื้นที่ออกเนาะ
บ่อนก็สิฮกแหน่น้อยหนึ่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยป่าลุง
เคลียร์พื้นที่ออกอีก
อันนี้ก็คือสิเป็นตู้เสื้อผ้าของบ่าวขวัญกับน้องมวยป่าลุงเอ้ย ก็สิฮกเนาะ ฮก
มื้อนี้มีโอกาสป่าลุงเอ้ย แม่ใหญ่เพิ่นบ่ได้ไปไสมื้อนี้
ขี้ฝุ่นก็หลายป่าลุงเอ้ย อุบอ้าวขนาด แต่ก่อนเนาะ แต่ก่อนบ่าวขวัญก็บ่ได้ให้น้องครีมมานอนอยู่พี้ดอก เพราะว่ามันอับเนาะน้องมวย
แม่น
ย้านเพิ่นหายใจบ่สะดวก เพราะว่าห้องบ่าวขวัญนี่ บ่ได้อันนั้นดอกป่าลุงเอ้ย น้องแคนดี้ บ่าวขวัญก็เอาตู้เนาะมากั้น เอาฝาตู้ป่าลุงเอ้ย หามตู้มากั้นเฮ็ดเป็นห้อง สำหรับบ่อนนอนบ่าวขวัญกับน้องมวย
ตอนแรกนี่ตู้อยู่ประมาณนี้ป่าลุงเอ้ย มันก็หากนอนอยู่ แต่อันนี้เฮายับออกไปอีก เพราะว่าให้มันกว้าง สิมาเก็บผ้าถุงหรือว่าผ้าตัวที่น้องมวยบ่ได้ใส่ป่าลุงเอ้ย เพราะว่ามันหก มันล้นตู้แล้ว
น้องแคนก็จะมาเก็บซอยแล้วนี่เบิ่งทรง
เสื้อผ้าเฮ็ดใส่ไฮ่ใส่นา โอ้ ส่งตัวนี้อันนั้นได้นี่ ยังบ่ได้ขาดได้นี่ ไว้ลงดำนา ได้ยินแต่เสียงน้องวาคีม
ยายอยู่นั่นเนาะป้าลุงเอ้ย
แม่อยู่ในนอก
มื้อนี้ให้แม่ใหญ่เอาลูกชายเนาะ เฮาก็มาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของ
บ่ใส่แล้วพับเข้าไว้ได้ ตัวนี้ได้ซะ
ใส่หั้นแหล้ว
เห็นจะใส่แต่เฮิง โอ้ย งอแงอีกแล้ว แล้วไว้มัน
ได้ยินแต่เสียงยายกับเสียงหลานป้าลุงเอ้ย ยายบุญรอดกับน้องวาคีม
อยากกินนมบ่จ๊ะเฮ้ย
นมยังมีอยู่แต่ว่า
ได้ส่งจะได้นี่นะ
น้องวาคีมกับยายบุญรอดป้าลุงเอ้ย กำลัง อุ้ย วุ่นวายกันอยู่ตอนนี้ ร้องไห้ป้าลุง ขี้ไห้ขนาดเลยลูกชายน้องวาคีม กำลังเก็บเสื้อผ้าไว้ป้าลุงเอ้ย อันใดมันที่มันบ่สำคัญเนาะ เฮาเก็บใส่ถุงยางไว้
อุ้ย เสียงไห้
อยู่ด้านนอกเนาะป้าลุง ก็น้องวาคีมเพิ่นก็ไห้อยู่กับยายบุญรอดเพิ่นแหละ บ่าวขวัญหากะส่งนมให้ลูกเมื่อกี้นี่ ตู้นี่ก็พู้นแหละ แต่คราวบ่าวขวัญนั่นบ่ทันได้กับน้องมวยพู้นแหละซื้อไว้ เฮาก็บ่ทันมีอันแบบว่า มีเงินมีคำเนาะ แบบสิเฮ็ดเป็นห้องก็ยังบ่ทันเฮ็ดดอกป้าลุง นอนในนี้กันไปก่อน ไปเห็นนั่นบ้านน้องมอสเมื่อวาน โอ้ย ป้าลุงเอ้ย เป็นตาอยู่ขนาด เพิ่นเฮ็ดสองห้อง ห้องน้องเยี่ยมแล้วก็ห้องน้องมอส ได้แต่สะออนเพิ่นป้าลุงเอ้ย หลังจากที่เก็บไว้ก็นี่แหละ
ฮีดได้อยู่เสื้อตัวนี้
ได้ หรือบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
มีแต่กางเกงบ่าวขวัญปะลุง นี่ก็หมอนน้อยน้องครีม
เบิ่งดูที่นอนเฮาเป็นจั่งใดบาดนี้ เออ แป๊บนึง ยายบุญรอดเพิ่นก็เอิ้นหาอู่แล้วปะลุงเอ้ย ลูกชายบ่อยู่ น้องมวยเพิ่นก็เก็บ เพิ่นไปได้น้องมวย
เมื่อย ฟ้าวเฮ็ดมันแหลกปะลุงเอ้ย ว่าสิออกไปเอาลูก
น้องมวยปะลุงเอ้ย สังเกตพื้นปะลุง ที่เฮาเลิกแล้วแม่นบ่น้องมวย ป๊าด ป๊าด น้องมวย แมงมุม แมงมวย ไว้
ปล่อยไว้บ่ได้สิ่งแบบนี้ สังเกตว่าปะลุง น้องมวยปล่อยเลยเข้าไป สิเอาออกมาให้เบิ่ง
ยังน้องมวย <laughs> มีแต่ใยแมงมุมเนาะ
ยันลูกสมัครปะลุงเอ้ย
จากที่ออกมาแล้วเนาะ โอ้ย หกขนาด กระเป๋านี่มาแต่ไสน้องมวยนี่ หากะสิฮู้ปะลุง เอามาแต่ไสเกาะ
ย่ามินเอาให้
ย่ามินนี่เอาให้เพิ่นปะลุงเอ้ย แต่พู้นแหละ ขอบมุกขอบใจย่าเพิ่นหลายๆ บ่าวขวัญหากะสิได้เห็นได้ปะลุงเอ้ย เพิ่นบ่เคยให้บ่าวขวัญเห็นจักเทื่อ
เสื่องไว้ปะลุงเอ้ย
เสื่องไว้แต่โดนเลย
ของฮักของหวง
ย่าเพิ่นเอาให้ปะลุง ย่ามินนี่ มีจักอันกระเป๋าแล้วเพิ่นเอาให้
สอง
อันนี้ก็คือสิแม่นของน้องมินนี่เพิ่นพายตะกี้น่ะบ่
แม่น ผู้ย่ามินพาย เออ เพิ่นก็ปันให้เฮาใส่ เพิ่นให้เฮาเลือก อันที่จริงมีสองใบ เพิ่นว่าตัวนี้งาม เฮาก็เลยเอาตัวนี้ปะลุงเอ้ย แต่ก็เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ได้ค่อยไปไส ก็เลยบ่ได้พาย แต่ก่อนเฮาก็สิพายดูอีกปะลุงเอ้ย เว้าบ่ได้ก็คิดฮอดปะลุง มื้อน่ะเพิ่นมาก็บ่ได้ไป คาน้องวาครีมเพิ่น
น้องมวยว่าสิขึ้นตอนแลงเนาะแต่เพิ่นก็กลับก่อนปะลุงเอ้ย
แม่น อันนี้ก็เครื่องมายิบมาอยู่ปะลุงเอ้ย เก็บไว้เพราะว่ายามต้องการ
ยังบ่ทันแล้วปะลุงเอ้ย บ่าวขวัญก็สิพาออกด้านนอกกันต่อป้าลุงเอ้ย หาลูกชายน้องวาคิม ผู้น้องมวยเพิ่นก็ทำความสะอาดเนาะ เพราะว่าเอาน้องวาคิมออกมาบ่ได้ดอก เอาน้องวาคิมเข้ามาบ่ได้ป้าลุง ขี้ฝุ่นหลายขนาด เอาน้องมวยเพิ่นอันนั้นซะก่อน ให้เพิ่นเก็บเพิ่นกวาดก่อน ฮกขนาดป้าลุงเอ้ย เฮือนบ่าวขวัญนี่ ป๊าดโธ่ เครื่องปู้ปุ้ย ฮก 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 ป้าลุงเอ้ย ว่าสิเฮ็ดห้องยามใดก็บ่ได้เฮ็ด จักสิคราวใดแหละสิได้เฮ็ดห้อง
อันนี้คือกับใส่ลมขัดจอก ตั้งแต่ซื้อโทรศัพท์ชุดแรกพุ่นล่ะป้าลุงเอ้ย
โทรศัพท์น้องมวยเนาะ
โทรศัพท์บ่าวขวัญ บ่แม่นเด้เนาะ
โทรศัพท์เจ้าหั่นแหละ
โทรศัพท์ราคา 6,000 นั่นแหละป้าลุงเอ้ย แล้วก็เปลี่ยนใหม่ตอนนำบ่าวขวัญ ก็ยังเก็บไว้ป้าลุงเอ้ย จักสิมีความหมายหยังบ่ฮู้ เฮาเก็บไว้เนาะ เพราะว่า
เก็บไว้เป็นที่ระลึกป้าลุง
เพราะว่าได้ใช้นั่นใช้นี่นี่แหละ บ่ได้ใช้เฮาก็เก็บไว้ แต่ว่าน้องมวยเป็นคนมักสะสม สะสมของเก่า
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง บ่าวขวัญก็สิพาป้าลุงออกไปเบิ่งลูกชายซะก่อน ก่อนสิลาคลิปเนาะ พู้น ป๊าดโธ่ บ่แต่มาแล้วก็นอนโลด เมื่อกี้นี่ยังได้ยินเสียงไห้อยู่ ป้าลุงเอ้ย น้องวาคิม หลานสาว น้องจักจั่น ยายบุญรอด ก็พ่อใหญ่เพิ่นนอนอยู่เปลพู้นแหละเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
พ่อใหญ่พี่เพิ่น ยายบุญรอดก็เฮ็ดเวียกของเพิ่นเนาะ
สบายดี เลือกเอาขี้กะยาง
อันนี้เป็นขี้ไม้คันดอกเนาะป้าลุง ผสมกับขี้กระตกหรือว่าขี้กระต่ายเฮาแหละ พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วป้าลุง ลูกชายก็ได้ตื่นแล้ว ลูกหลานสาวเพิ่นเอาเนาะ จั่งใดก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะป้าลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญเช่นเก่าเช่นเคย สบายดี